โอเคสวัสดีครับทุกท่าน เรามาลองเปิดแอป Grab ดูนะครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดมานานมากนะทุกคน ก็เนี้ยมาส่งแฟนพอดีที่ อะไรวะ มักกะสันนะ เขาเรียกอะไรวะตรงประตูน้ำอ่ะMRT หรือ อะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นรถไฟนะ ก็ในเวลานี้ก็ สามทุ่ม 56มาลองเปิดแก๊ปนะครับวิ่งกลับบ้านนะไม่ได้แบบวิ่งหาลูกค้านะ ก็ถ้าได้ก็ ถือว่าได้คลิปลงแล้วกันครับสักคนหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะปกติ วันจันทร์ไม่น่ามีลูกค้าทุกคน ผมลองมาวิ่งดูเผื่อได้นะครับเผื่อได้กลับบ้านหรือว่าขี่ไปเล่นเรื่อยๆ ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ลูกค้าเยอะนะวันนี้ ลองดูครับหลังจากที่ไม่ได้เปิดแอปแกร็บวิ่งมานานเพราะว่า ช่วงนี้ตำรวจเยอะครับ ก็ช่วงนี้มีข่าวแว่วๆว่าเขาเริ่ม ปิดบัญชีของผู้ใช้งาน ที่ไม่ได้ไปทำใบขับขี่สาธารณะกับ ป้ายเหลืองนะครับทุกคน แล้วก็นี่เป็นคลิปขับแกร็บ ครั้งแรกที่แบบว่าเสียงผมเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เพราะว่าผมได้ไปผ่าตัดเส้นเสียงมาแล้ว ไฟแดง จะมีรถแซงกูป่ะวะเนี่ย พอดีจอดเผื่อได้ลูกค้าแล้วกัน โอ้โห โอ้ยตกใจหมด ก็ยังพูดเยอะไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่า เพิ่งพักเสียงมาได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยเนี่ย ได้ประมาณ10 วันนึงอาทิตย์พอดีมั้งพออาทิตย์หนึ่งก็7 วันเนาะ มันเลย7 วันมาแล้ว ประมาณ10 วัน11 วันนะฮะทุกคน ดูออกเลยว่าวันนี้รถโล่งจัด อ้าวฝ่าไฟแดงไปเลยคุณตำรวจวะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าเส้นกลับบ้านผมไม่มีแน่เลย ลูกค้าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตั้งแต่ขับแก๊ปมาเพิ่งเคยเห็นครับ ทุกคนดู ไม่มีจุด สีแดงเลย เป็นไรวะ เอา อะไรวะเนี่ย หรือว่าเรากดไม่ดี เฮ้ย หรือว่าเขาจะบล็อกของเราไปแล้ววะ ปกติมันจะเป็นวงแดงๆใช่ปะพื้นที่สีแดง อันนี้ไม่มีเลยครับทุกคนดูดิ เฮ้ยแปลกว่ะ ขับรถเล่นแล้วกัน เราก็เปิดแอปแก๊ปไปด้วย คุณดูเทสลาคันนี้โคตรซิ่งครับปาดไปปาดมาเหมือนเราเลยอุ้ยโอ้ เกือบได้ช็อตเด็ดเย็ดเป็ด อย่าออกขวาหน้า โอ้ดิคนอื่นก็ได้ลูกค้า เรายังไม่ได้ลูกค้าเลย อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะแต่ในรถผมมันบอก31องศา แต่นะลมเย็น แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมมันไม่มีพื้นที่สีแดงวะ ไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นหรือเปล่านะวันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน แปลกมากว่ะวันจันทร์ก็ไม่ น่าเงียบขนาดนี้ โอ้ เขาตรวจอะไรมาเนาะ รอบที่แล้วผมก็ขับรถยนต์มาก็โดนตรวจตรงนี้แหละ แต่ตรวจแบบว่าเป่าแอลกอฮอล์นะ ขับรถยนต์มาเลยรอด วันนี้ขับมอไซค์จะรอดไหม หรือว่า แค่ตั้งไฟเฉยๆ เพราะนานๆทีเขาจะมีตำรวจมาตรวจนะตรงนี้ เขาจะสุ่มมาแบบว่ามาตรวจเอ้ยมีวะ หรือว่าเพิ่งตั้งวะ หรือว่าเพิ่งเก็บวะ เพิ่งตั้งวะ แทนอย่าเพิ่งจับเด้อ ลูกพี่ โอ้มีแต่ตำรวจหนุ่มๆรอๆเลยว่ะ โอ้แถวนี้มีแต่ตำรวจหนุ่มๆรอๆเลย ไฟแถวนี้เหมาะกับการถ่ายคลิปมากเลยนะเพราะว่าไฟเป็นแบบเป็นสีขาวอู้เกือบแล้ว แถวยาวแท้ โอ้เมื่อกี้ มัวแต่พูดกับมองวิวข้างทาง ลืมมองทางเลย โอ้ยเสียงผมมันเนอว่ะพอมีเสียงอันนี้ขึ้นมา พอได้เสียงกลับมาแล้วเสียงมันแบบแปลกๆ เสียงมันเนอเสียงมันเนอ นี่ครับแทรก เหมือนรถตัวเองเล็ก ออกขวาได้บ่ โอ้ย โอ้ ปลาล่ำปลาเหลือ โอ้เงียบโพด ไม่มีลูกค้าจะคนเลย อันนี้จะข้ามสะพาน สังฮีแล้วเนี่ย จะไปฝั่งธนแล้ว ไปไงครับลูกพี่ เนี่ยไอ้ตรงนี้สวยนะเขาเริ่มติดไฟแบบขอบสะพานแล้วสว่างจ้าเลย เงียบกริบ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลอยเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยขับสายแท้ ไม่กล้าแซงเลย พอจริงวันจันทร์ไม่ค่อยมีด่านหรอก ถ้ามีก็น้อยมาก สรุปข้างหน้ามีด่านจบเลย รถติดจังวะ ไฟเลนแดงๆวะ อ๋อเฮียมีด่านเฉยเลย อ้าวเฮียมีด่านเฉย ว้าย มีด่านได้ไงเนี่ย เพราะว่าผมก็เพิ่งผ่านมาเมื่อวานเอง อ๋อแต่เขาตั้งแต่เส้นนอกเหรอ โหกำลังตั้งนี่หว่ายัง แวนได้ นี่ยังเด็ด ห้าวเหลือเกิน สรุปว่าบอกตำรวจข้างหน้าสน.ให้ดักจับ จบเลยเนี่ย อ๋อขอทางรถแรงหน่อยครับ แรงแต่ท่อล้อไม่วิ่ง นี่สน.โอเครับรอดแล้ว ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ลูกค้าก็ไม่ได้ครับวันนี้ จบแล้วครับคลิปขับแกร็บผม เอาจริงแล้วมันต้องไปขับหาโซน ที่เราต้องวิ่งนะถ้าจะมาขับแบบว่า เรื่อยเปื่อยกลับบ้านอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะมีลูกค้าเนี่ย วัดดวงเอา ทุกวันนี้คนขับเยอะด้วย สู้เขาไม่ไหวครับ เรามัน ขับ อดิเรกนะขับเสริมเนาะไม่ใช่ขับแบบประจำงานมันก็ไม่ค่อยยิงมาหาเราเท่าไหร่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็มาขับถือว่า ขับรถเล่นแล้วกัน หวังว่าทุกคนจะชอบ คลิปนี้นะครับเอ้ยหวังว่าทุกคนจะชอบ คลิป ทุกคลิปนะครับ อันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย โอ้ยคันนี้มันเตี้ยจังวะ รุ่นอะไรเนี่ย อ๋อ